สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็ยังอยู่ในส่วนของการตั้งค่านะครับพื้นฐานของระบบ ไอ เอ็ม เอส นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปดูในส่วนของผลงานวิจัยและวิชาการนะครับ ผลงานวิจัยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าการวิจัยนะที่เป็นตัว root นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งทุนนะก็เป็นฐานข้อมูลวิจัย ฐานข้อมูลวารสารนะครับ การตั้งค่านะครับที่วงเล็บ root เนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าจากส่วนกลางนะครับ แล้วก็ทุกวิทยาลัยเนี่ยก็จะใช้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของแถบแรกนะจะเป็นกลุ่มสาขานะครับ ตัวกลุ่มสาขาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มสาขาหลักแล้วก็กลุ่มสาขาย่อยนะครับทำการเพิ่มข้อมูลนะครับได้แล้วก็บันทึกลบแก้ไขหรือว่าสถานะเปิดปิดนะครับในการมองเห็นแท็บต่อมานะครับเป็นแท็บของประเภทการวิจัยนะครับประเภทการวิจัยเนี่ยก็จะมีประเภทการวิจัยและก็รูปแบบการวิจัยนะครับ ลักษณะการทำงานหรือว่าการใช้งานเนี่ยเหมือนกันเลย ก็คือสามารถลบบันทึกนะครับ แก้ไขหรือว่าเปิดปิดนะครับสถานะได้ แถบที่สามครับเป็นแถบของประเภทนักวิจัย ประเภทนักวิจัยนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลนะครับเข้าไปแล้วก็มีปุ่มแก้ไขกับปุ่มลบนะครับ รวมถึงสถานะนะครับ เปิดปิดนะครับ ใช้งานกับไม่ใช้งานนะครับ บางครั้งบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องลบนะครับ เราเราแค่ทำการปิดสถานะเอาไว้นะครับ แท็บที่สี่นะครับจะเป็นเรื่องของสหวิชาชีพนะครับที่ร่วมผลิตผลงานนะครับ ก็จะเป็นชื่อนะครับสหวิชาชีพต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มข้อมูลนะครับเข้าไปได้นะครับ หรือว่าทำการแก้ไข แล้วก็ปิดสถานะนะครับ หากข้อมูลยังไม่ครบถ้วนนะก็ทำการเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการวิจัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูหน้านะครับ ในส่วนของคลิปหน้านะครับ เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน คลิปนี้ลาไปก่อนด้วยนะครับ สวัสดีครับ